สวัสดีครับ ก็สวัสดีนะครับผมทุกท่านนะครับ ก็ห่างหายไปนานนิดนึงนะครับช่วงนี้ยุ่งๆเรื่องทางบ้านอยู่นะครับก็คือไม่ค่อยได้มีเวลาอัปเดตคลิปให้ท่านผู้ชมได้เลยนะครับผมนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็ วันนี้เนี่ย เดี๋ยวตั้งแต่วันนี้ไปก็จะมีคลิปอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแล้วนะครับตามศาลต่างๆท่านไหนอยากจะขอโชคขอลาภนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามทางช่องหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับและหนุ่มอาร์มคนเก่านะครับ อยากมีโชคมีลาภแต่ก็ให้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับ ผู้ที่อยากจะขอโชคขอลาภเด้อนะครับผมนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ย กับผมหนุ่มอาร์มคนเดิมเนี่ยอยากจะบอกว่า ก็คือว่ายังไงอะ เกี่ยวกับความฝันของผมนี่แหละนะครับแต่ให้ดูไว้เป็นแนวทางนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับจะเล่าความฝันให้ฟัง ซึ่ง เมื่อเช้าผมตื่นเช้ามา มันแบบ มันฝันเหมือนคล้ายๆแบบว่า เหมือนคล้ายๆแบบมันปลาบปลื้มใจตื้นตันใจมากๆอันนี้คือความฝันของผมนะจะเล่าความฝันสู่กันฟังให้ฟังนะครับ ให้ทุกท่านไปพิจารณาเอา นะครับ คือผมฝันเนี่ย ฝันเหมือนแบบมันตื้นตันใจแล้วก็ปลาบปลื้มใจว่าคล้ายๆเนี่ยคล้ายๆในความฝันของผมว่า เราทำสำเร็จแล้ว ผมไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร เดี๋ยวจะมีทีเด็ดจะบอกให้ดู เหมือนคล้ายๆว่าเราทำสำเร็จ แล้วก็แบบดีใจอ่ะ เหมือนทำให้เขาหมดหนี้หมดสิน อะไรไปสักอย่างหนึ่งนี่แหละครับ แล้วความฝันผมจะเล่าต่อไปเนี่ยก็คือว่า ฝันเกี่ยวกับเลขรางวัลนี่แหละนะครับฝันเกี่ยวกับเลขรางวัลแล้วก็แบบ เหมือนคล้ายๆแบบว่า ในความฝันเนี่ย อันนี้ ให้ท่านวิจารณญาณเอานะ ก็คือในความฝันว่า เลขออก เหมือนเลขมันออกแล้ว เหมือนคล้ายๆแบบว่า รางวัลที่หนึ่ง แต่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยอันนี้คือในความฝันนะรางวัลที่หนึ่งเนี่ย ตามหลักมันต้องมี6ตัวใช่ไหมแต่ในความฝันมันมีแค่3ตัวที่ผมได้ฝันณอยู่ตรงนั้น นะครับแล้วบางคนเขาบอกว่ารางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่1 เมษายนอันนี้คือในความฝันนะ เมษายน 2564 อันนี้คือในความฝันพูดอย่างนี้เลย ไม่ใช่ว่าเราทำเกี่ยวกับโชคลาภแล้วก็เอาไปเก็บไปฝัน ไม่ใช่นะผู้ชม คือมันฝันจริงๆ ฝันจนคือในความฝันอะผมปลื้มตันใจแบบจนร้องไห้ ในความฝันผมร้องไห้ แล้วตื่นขึ้นมาน้ำตาเรา ร้องไห้จริงๆนะครับ แล้วในความฝันก็คือ รางวัลที่1งวดประจำวันที่1เมษายน 2564 อันนี้คือในความฝันเป็นอย่างนี้นะ เลขที่ออก แล้วผมก็พูดว่ายังไงรู้ไหม ผมก็พูดว่า ตอนเขายังไม่ตอนเลขออกอะตอนที่กลมๆอะไอ้ลูกกลมๆอะ ผมก็พูดว่า3ผมพูดอย่างนี้แหละ อันนี้คือในความฝันผมพูดว่า3แล้วมันก็หมุนมาเป็น3จริงๆ3แล้วผมก็พูดต่อว่า2มา ผมพูดอย่างนี้แหละ2มา แล้วมันก็หมุนมาเป็น2จริงๆ แล้วสุดท้าย แล้วผมก็เลยแล้วก็เลยพูดในความฝันต่ออีกเป็น4 3 2 4ท่านผู้ชมในความฝันที่ผมฝัน นะครับ แต่ให้วิจารณญาณในการรับชมเอา อันนี้คือเล่าความฝันสู่กันฟัง นะครับ324ฝันว่าเลขออก324ซึ่งมันตรงกับเลขปู่ขุนหาญ มี523 325แต่ก็ให้ดูไว้อีกนะ เพราะว่าไม่ใช่ว่าจะไปโฟกัสตรงจุดจุดเดียว ดูได้หลายรอบๆด้าน เวลาผมไปถ่ายทำคลิปเนี่ย มันจะมีกี่คลิป เดี๋ยว ค่ำคืนวันที่28เดี๋ยวผมจะไปอีกคืนวันพระ นะครับ ก็คือคืนวันพระ28 มีนาคมนี้ เดี๋ยวผมจะไปในที่ปู่ขุนหาญ นะครับ ก็นั่นแหละที่ฝันว่าเลขออก324คือในความฝันผมทำอย่างนี้นะว่า3แล้วก็2แล้วก็4คือเราลุ้นอะลุ้นตลอดเลยลุ้นแบบ พอมันออกตามที่ดั่งใจเราที่เราฝันไว้อะแล้วผมร้องไห้ในความฝันนะผมร้องไห้ แบบปลื้มตันใจมากๆเหมือนเราทำสำเร็จอะ เหมือนเราทำสำเร็จเราทำได้แล้วอะไรประมาณเนี้ย มันเหมือนแบบ มันเหมือนเราบอกใครสักอย่างเหมือนบอกใครสักคนหนึ่ง ที่อยู่ในความฝันนะมันเหมือนบอกใครสักคนหนึ่งว่า เราทำสำเร็จแล้วนะผมทำให้ได้แล้วนะ คือผมร้องไห้แล้วผมตื่นเช้าขึ้นมาผมร้องไห้จริงๆแล้วมันมีคราบน้ำตา แล้วท่านผู้ชม ทีเด็ดคืออะไรรู้ไหม ทีเด็ดก็คือว่าหลังจากฝันแล้วเนี่ย ตื่นเช้าขึ้นมามาจับโทรศัพท์ ก็ท่านผู้ชมแหละใครบางคนเนี่ยก็คือว่ามีคนเม้นมาหาผมผมก็ไม่ได้อ่านชื่อหรอก ในความฝันว่า324ใช่ไหมที่ฝันเนี่ยที่บอกว่าฝันว่าเลขออก324แต่เมื่อเช้าผมมาจับโทรศัพท์ปุ๊บ เขาบอกว่าจัดหนัก423อันนี้คือในคอมเมนต์นะเขาพูดอย่างนี้เขาเขียนแบบนี้ นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเอา นะครับกับความฝันของผมเพราะว่าผมฝันแปลกมากๆแล้วสังเกตความฝันของผมที่ผมฝันเนี่ย ท่านผู้ชม สังเกตตัวเองเวลาตัวเองฝันแล้วนะ ค่อนข้างจะแม่น ผมก็ได้เล่าความฝันตรงเนี้ย ให้คุณพ่อทองหล่อฟังแล้ว นะครับเพราะว่าคุณพ่อทองหล่อเขาก็ confirm ว่า เธอก็ค่อนข้างจะฝันแม่นนะแล้วก็ฝันเกี่ยวกับทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ที่ว่าเหมือนคล้ายๆแบบมันเรามี sense อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้คือความฝันมาเล่าสู่กันฟัง นะครับท่านผู้ชมแบบตื้นตันใจมากๆที่เราฝันเนี่ยผมแบบ มีความรู้สึกว่าจะ อยู่ในความฝันร้องไห้อย่างแรง นะครับร้องไห้อย่างแรงเลย ความฝันตรงนี้แล้วมันแบบมันเหมือนมันเป็นจริงอ่ะ ท่านผู้ชม มันเหมือนมันเป็นจริงอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเหมือนว่าเราทำได้แล้วเราทำสำเร็จแล้วนะ ที่เลข รางวัลมันออก อันนี้คุณความฝันนะแต่เลขยังไม่ออกหรอก ท่านผู้ชมก็วิจารณญาณเอานะครับไม่ได้ใช่ว่าแนะนำให้มาเชื่อ อันนี้คือเล่าสู่กันฟัง มันฝันมาอย่างนี้นะครับไม่ใช่ว่า ผมจะโมเมว่าหาว่าผมแต่งเรื่อง นะครับอันนี้คือฝันเรื่องจริงนะครับไม่ใช่ว่ามันแต่งทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีคำว่าแต่งเรื่องนะครับคือเอาจริงๆให้เห็นกันเลยไปขอโชคขอลาภเนี่ยไม่ได้มามีแต่งเรื่องนะครับ ทุกๆอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเห็นกันเห็น บางท่านบอกว่าเราไป เมคไว้เราไปแต่งเรื่องไว้ บางท่านก็เม้นมาว่าอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วแต่ท่านเขาจะคิดเอาก็แล้วกันนะครับถ้าเรามาแต่งเรื่องเนี่ยเราคงไม่ จะไปทำคลิปตรงนู้นให้มัน แบบ เสี่ยงๆซึ่งไปพ่อกับลูก นะครับ ก็จะไม่ทำคลิปอย่างนั้นมาเด็ดขาดเพราะมันเสี่ยงมันไม่คุ้ม กับชีวิตสองพ่อลูก นะครับที่ไปขอโชคขอลาภกัน นะครับให้ท่านไป พิจวิจารณญาณเอา ลองดูนะครับก็ลองไปดูความฝันของผม ซึ่งมันฝันมันแบบเนี้ย แล้วมันเหมือนกับว่าฝันเป็นจริง มันที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฝันมันเหมือนเป็นจริงหมดเลยนะท่านผู้ชมมันเหมือนมันเป็นจริงจริงๆมันเหมือนแบบ เราจำได้เป๊ะเราจำได้แม่นนะท่านผู้ชมจำได้ที่เขายันในฝันที่เขาประกาศยังไงคือจำได้หมดนะ จำได้แม่นมาก จำยันที่ผมลุ้นน่ะ ลุ้นว่ามันออกตัวนี้นะออกตัวนี้นะ นี่อะไรประมาณนี้คือความฝัน นะครับ ลุ้นเอาอย่างเงี้ยมันเหมือนแล้วมันก็เป็นไปตามที่เราได้ลุ้นจริงๆนะครับ แต่ก็เอาความฝันไว้พิจารณาเอานะครับไม่แนะนำให้มาเชื่อนะไม่แนะนำให้ไปเอาไปทำอะไรอย่างอื่นนะครับที่ว่าเกี่ยวกับการอย่างนี้ไม่นะครับผมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โอเคนะครับนี่แหละที่กับผมหนุ่มอาร์มคนเดิมมาเล่าความฝันให้ฟังนะครับเพราะว่าจะทำคลิปตั้งแต่ช่วงเช้าๆแล้ววันนี้ก็ประมาณสัก เกือบ2 ทุ่มแล้วนะครับก็ ลองคิดดูเอาก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะครับเอาตามนั้นแหละนะครับเดี๋ยวก็ต่อเพราะช่วงนี้เนี่ยยุ่งๆงานทางบ้านอยู่ ทำบ้านเล็กๆน้อยๆนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวก็จะถ่ายคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแต่ละคลิปแต่ละศาลแล้วก็จะไปทางอาจารย์เลื่อนด้วยไปทางแม่ปานเหมือนเดิมนะครับไปขอโชคขอลาภกันเหมือนเดิมนะครับท่านไหนก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามด้วยนะครับผมขอโชคขอลาภกันนะครับอยากได้โชคอยากมีลาภ อยากได้อะไรเด็ดๆก็ติดตามกันไว้เผื่อท่านจะได้มีโชคกับผม เผื่อบางทีเราจะพาไปศาลตรงนู้นศาลตรงนี้บ้างเผื่อท่านอาจจะมีโชคตรงนี้บ้างไม่ใช่ว่า หนุ่มอาร์มทำไม ไปหาร้อยเลขบางคนก็เม้นมานะไปหาร้อยเลขก็เจอร้อยเลข ก็แล้วแต่ท่านจะคิดเพราะว่า คือบางทีศาลหนึ่งผมก็อาจจะไปสองสามครั้งแต่ว่าบางทีเนี่ย ผมก็ไปแค่ศาลละครั้งก็มีนะครับไม่ใช่ว่าไปหาร้อยเลขนอกจากว่าผมไปศาลเดียวเนี่ย กว่าเลขจะออกเนี่ยก็อยู่ประมาณ15 16 14 15วันผมไปศาลเดียวก็14 15วันเลยดิงั้นอันนั้นถึงจะเรียกว่า ศาลเดียวร้อยเลข นะครับอันนี้ผมไปแต่ละศาลไปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันว่าที่อยู่ตรงไหนความน่ากลัวเป็นยังไงศาลตรงนี้อยู่ตรงไหน ให้ท่านผู้ชมดูเอาแล้วก็ แต่ละสถานที่ที่ผมไปถ่ายทำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน นะครับก็เอานี่แหละเท่าที่เห็นกันใครที่ติดตามผมตั้งแต่แรกๆนะ ตั้งแต่ช่องปามีไอจัง มาจนถึงช่องหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับ เขาจะรู้ดีเลยว่าผมพาไปถ่ายที่ไหนบ้าง บางท่านก็เอาซะผม ตั้งแต่งวดที่แล้วที่บอกว่า685อะไรเงี้ยมันก็ไม่แน่นะครับผมของพวกนี้คือเราเห็นมาอย่างนี้เอง ไม่ใช่ว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ที่อย่างเลขถ้วยเกี่ยวปู่ขุนหารเนี่ย ท่านก็ดูเอาแล้วแต่ดวงคนนะ แล้วแต่ดวงใครดวงมันท่านผู้ชม ดวงคนเราไม่เหมือนกัน กระทั่งที่ว่าเราเห็นในถ้วยแก้วเนี่ย ก็เห็นเหมือนกัน แต่มันดูไม่เหมือนกัน นะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็คิดว่าเอาซะอย่างนี้ก็คิดว่า คนเราไม่เหมือนกันนะครับ ถ้ามันเหมือนกันทุกๆคนนะ เหมือนกันทุกๆสิ่งอย่าง มันก็ต้องถูกรางวัลด้วยกัน มีโชคมีลาภด้วยกัน นะครับ แล้วแต่ดวงใครดวงมันที่เห็นนะครับท่านผู้ชมก็รู้ๆกันอยู่นะครับ โอเคนะครับ เอาตามนั้นแหละนะครับ เดี๋ยวผมจะได้พักผ่อนแล้ว แล้วจะได้ไปถ่ายแคมคลิปให้ท่านผู้ชมต่อในวันถัดไป เดี๋ยวก็จะมาลงคลิปกันให้เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับผมนะครับขอผมหนุ่มอาร์มคนเดิมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้า นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม โชคดีครับเฮงๆรวยๆครับผมงวดที่1 เมษายนนี้นะครับ สวัสดีครับ